สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับ มาพบกับผมได้เป็นประจำในรายการตกปลาหาอยู่หากินครับ มื้อนี้พามาใส่ตุ้มครับผม ใส่ตุ้มคือเก่า ตุ้มจากเจ็ดหลัง เอ้ย บ่แม่น จากแปดหลังครับ เหลืออยู่เจ็ดหลัง แจกให้พี่น้องเอฟซีไปหลังหนึ่งครับ ส่งอันหลังน้อยไปให้เด้อครับเด้อ เดี๋ยวอันคันส่งหลังใหญ่ไป เดี๋ยวสิว่ามันบ่หมาน เดี๋ยวส่งหลังใหญ่ไปให้ ย้านบ่หมานครับ เหยื่อที่ใส่มื้อนี้ครับ นี่ครับ ปลานิลต้มครับ ปลานิลต้มผมผสมกับดินปลวกมานำครับ ผสมแกะเอาแต่เนื้อแล้วก็ขยำขยำขยำผสมกับดินปลวก ซุมมันกระดูกซุมหัวผมบ่ได้ผสมใส่นำครับ นี่ครับ เดี๋ยวสิมาลองใส่เบิ่ง พอดีเห็นพี่น้องเอฟซีเพิ่นอยากเบิ่งแฮงครับ ส่งโอนเงินมาครับ โอนเงินมาให้ซื้อปลานิล <laughs> โอนเงินมาให้ซื้อปลานิลอันมาเฮ็ดเหยื่อใส่ตุ้มครับ มาลองเบิ่งครับว่าสิหมานบ่ ไปครับ ใส่ตุ้มครับ ครับผม ใส่ตุ้มเสร็จเรียบร้อยครับ ตุ้มปลาไหล เหยื่อปลานิลต้มครับ นี่ครับ หมายคลอง คลองน้อยๆอยู่นี่ครับ แล้วก็ทีนี้พุ้นครับ มีสระสองหน่วยอยู่พุ้นครับ ผมใส่ไปพุ้นห้าหลังครับ เรามาใส่ในคลองน้อยๆนี่อีกสองหลัง เดี๋ยวอีก 2 มื้อครับ ทิ้งไว้ 2 คืน เดี๋ยวเราจั่งมายามครับ ติดตามมาครับว่าเหยื่อต้มปลานิลสิหมานบ่ สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าๆครับ หลังจากที่มาใส่ตุ้มปลาไหลไปครับ เหยื่อปลานิลต้ม <laughs> ที่พี่น้องเอฟซีเพิ่นนั่นส่งเงินมาให้ซื้อปลานิลต้มมาอันเฮ็ดเหยื่อครับ เราลองติดตามมาครับว่าสิหมานบ่ ไปครับ ไปยามครับ มาลองเบิ่งหลังแรกครับ เป็นไงสิหมานบ่ หลังนี้อยู่ในคลองครับ หลังแรกนี่บ่มีหยังครับ ว่างเปล่า มีแต่ปลาหมัดครับ อยู่ในนี้ มาลุ้นเบิ่งหลังที่สองครับ จะเป็นจั่งใด หลังแรกหลังใหญ่บ่หมานแล้วครับ หลังนี้ก็หลังใหญ่ครับ หลังนี้ก็บ่มีหยังครับ เงียบกริบครับ โอ้ ยามไปสองหลังเลยครับ บ่หมานเลย หลังใหญ่ แล้วเบิ่งหลังหน่อยครับ หลังที่สาม หลังนี้ก็บ่หมานครับ สงสัยสิแห้วครับ เหยื่อปลานิลต้ม นี่หลังที่ 4ครับ ยามมาสามหลังแล้วบ่ได้อีกตัว <laughs> ว้า แนวใดวะ อันนี้ก็ว่างเปล่าครับ <laughs> บ่มีหยัง โอ้ แต่เหยื่อครับ เต็มบังเนาะ หยังวะ หลังที่ 5ครับ เหยื่อปลานิลต้ม เออ บ่หมานจักตัวนี่บ่ปูเอ้ย บ่มีจักตัวครับพี่น้องเอ้ย หลังที่ 6ครับ อุ้ย หลังที่ 6นี่มีครับพี่น้อง จักตัววะ อุ้ย สองตัวครับ อุ้ย หลังที่ 6นี่มีสองตัวเลยครับพี่น้องนี่ อ้าว มาแล้วครับ มาแล้ว หลังที่ 7 หลังสุดท้ายครับ มาเบิ่งครับ จะหมานบ่หลังสุดท้าย เฮ้ย โอ้ หมานมาหลังเดียวครับ หลังนี้บ่หมาน หลังนี้ปลามัดอ้อยต่อยครับ <laughs> ปลามัดเต็มบังเลยครับ นี่ครับ ปลามัดเต็มบังนี่เลย <laughs> เดี๋ยวปล่อยมันครับ ซุปตาหน่อย ครับพี่น้องผม นี่ครับผลงานตุ้มเจ็ดหลังครับ มีเอี่ยน ได้เอี่ยนสองตัวครับ แต่ว่าเขาตุ้มหลังเดียว หมานหลังเดียวครับ มื้อนี้ได้สองตัวเลย มื้อนี้ก็สายแล้ว เดี๋ยวขอตัวกลับบ้านก่อนครับ จะเฮ็ดเมนูหยังก็จั่งติดตามครับ ไปครับ กลับบ้านครับ มาเบิ่งผลงานเหยื่อปลานิลต้มครับ ครับ สองตัวครับ <laughs> ตุ้มเจ็ดหลังครับผม เบิดปลานิลไปตัวหนึ่ง <laughs> ได้เอี่ยนน้อยสองตัว เป็นตะลิตนขนาดครับ โอ้ แต่ว่ากะพอได้อ่อมอยู่ครับ แต่คันถามหาความคุ้มค่านี่บ่คุ้มครับ เบิดปลานิลตัวใหญ่หนึ่ง ได้เอี่ยนน้อยสองตัวครับ บ่คุ้มครับ ได้เอี่ยนน้อยสองตัวมื้อเช้านี่ครับ ได้ส่ำนี้แหละ พอได้อ่อมหน่อยๆครับ เอี่ยนได้หน่อยครับ อาศัยใส่ผักหลายๆเอาครับ สุกแล้วครับ เดี๋ยวไปอยู่ไปกินนำกันมาดิ มาครับพี่น้องกินข้าวกันครับ อ่อมปลาไหลได้ปลาไหลหน่อยเมื่อเช้า2ตัว <laughs> ใส่ผักหลายๆครับ ได้ถ้วยหน่อยหนึงพอดี แก่ข้าวในจมูกครับพอได้กินข้าวแซ่บ ใส่ผักหลายๆครับ ขอท่าครับขอท่า ตัวน้อยก็ดีอย่างหนึ่งครับ กระดูกอ่อน ยำกระดูกได้เลยครับ เน้นผักครับมื้อนี้ เรียนบ่หมัน <laughs> เหยื่อปลานิลต้มครับ ปลานิลต้มตัวบักไง <laughs> ละเอียดหน่อย2ตัวครับโอ้ตะลิตนครับ พอดีได้ออมถ้วยหนึ่งพอดีครับ อาจจะเป็นน้ำไม้ก็ได้ครับ ไม้มันอาจจะเอียนบ่หลายครับหมองผมไปใส่ เพราะว่า มันมีหลังหนึงอัน มองหันน่าที่มีเอียนหลายครับ เข้า2ตัวเลย แซ่บๆครับอ่อมเอียน ข้อดีของเอียนน้อยครับ ยำเบิดกระดูกเลยครับเอียนน้อย คันได้หลายตัวกาวาสิผัดเผ็ดครับ พอดีได้2ตัว <laughs> ได้ออมครับ เบิดแล้วครับพี่น้อง คำสุดท้ายครับ อิ่มหนึ่งพอดีครับ เอี้ยนน้อยสองตัว ถ้วยหนึ่ง อิ่มหนึ่งพอดีครับ แถมคำหนึ่งครับ จ้ำน้ำ <laughs> แถม แถมครับ แถม ครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ อ่อมเอี้ยนน้อยสองตัว คลิปหน้าจะไปใส่ตุ้มใส่เหยื่อหยังก็ติดตามครับ แต่ว่าเหยื่อปลานิลนี่ลองแล้วครับ บ่คุ้ม <laughs> สงสัยสิได้กลับมาใส่เหยื่อหอยสลีเก่าครับ ก็มีพี่น้อง FC เพิ่นขอเหยื่อโครงไก่มาอยู่ครับ เดี๋ยวคันผมหาโครงไก่ได้ เดี๋ยวสิลองใส่เบิ่งกันครับ มื้อนี้ก็ส่ำนี้ครับผม กินข้าวเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวขอตัวไปเฮ็ดงานก่อนครับ มักคลิปนี้จังใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม